สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับ ช่วงนี้ก็ขาดหายจากการที่ไม่ได้ทำคลิปมา เพราะว่างานเยอะงานยุ่งนะฮะก็เลยทำเคลียร์งานก่อนวันนี้เราได้โอกาสที่เก็บข้อมูลไว้แล้วก็เดี๋ยวเรามันได้นั่งทำคลิปอะไรที่เป็นสาระดีๆ ให้ความรู้นะครับ ให้เป็นอุทาหรณ์ให้เป็นประสบการณ์นะครับ เอาเป็นว่าเรื่องของสาระแล้วกันนะครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรยาวนะฮะเราไปพูดถึงเรื่องของการเข้าไปใช้บริการดีกว่า การเข้าไปใช้บริการร้านซ่อมคอม ผมต้องออกตัวก่อนนะว่า ผมไม่ได้ไปบัฟไอ้พวกช่างที่มีจะมีคนมาคอมเมนต์ผมว่า เฮ้ย คุณอย่าไปมองว่าช่างเป็นผู้ร้ายทั้งหมด แล้วเอาอะไรนะ เอาดีเข้าตัวเอาชั่วคนอื่น อันนี้ถ้าคำว่าเป็นช่างเนี่ยหนึ่งจรรยาบรรณสองความเป็นมืออาชีพ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราจะต้องคำนึงนะครับ ถ้าเป็นช่างผมจะบอกว่า ผมจะไม่ไปกล่าวว่าอะไรกับเขาเลยนะครับ ถ้าคุณมีจรรยาบรรณหรือคุณมีความเป็นจิตสำนึกที่ดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นช่าง มันจะมีจิตสำนึกที่ไม่ดีนะครับทำเรื่องที่ไม่ดีกับวงการและอาชีพทำให้เกิดความเสื่อมเสียทำให้เกิดความหวาดกลัวสำหรับผู้บริโภคกับลูกค้ากับคนที่มาใช้บริการนะฮะผมได้ทำคลิปก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับ คลิปที่หนึ่งก็คือ การถอดแบตเตอรี่ออก แล้วไปบอกว่าแบตเสียให้เปลี่ยนแบต แล้วลูกค้าก็เอาเครื่องมาหาเรา แล้วก็มาเฉลยว่าเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเปลี่ยนแบตทั้งที่แบตมันไม่ได้เสีย เสียบสายจ้ำเข้าไปที่เป็นแบต built-in ชาร์จเต็มเข้าใช้งานได้จบนะครับ แล้วมาดูเรื่องที่พีคกรณีที่สองนะครับ มีพวกที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำงานแบบเอ้ยอยากจะดูแลคอมพิวเตอร์ซ่อมคอมพิวเตอร์จะเป็นแบบทำอาชีพแบบ sideline อ่ะแบบว่าสมัครเล่นอ่ะไปคอยดูซ่อมตามบ้านบ้างอะไรบ้างอ่ะเข้าไปดูที่บ้านของลูกค้าของที่นี่นี่แหละครับเพิ่งเพิ่งนี้เพิ่งยกมานะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีเวลายกมา ปรากฏว่าเรียกไอ้คนคนนี้ไปอย่าห้ามเรียกช่างนะผมเรียกว่าคนคนนี้ไปนะครับ แต่ว่าเปิดฝาเคสออกมาปุ๊บมือไวมากนะครับ ถอดจ้ำสาย ซี พี ยู นะครับ สายไฟที่เป็น เอ ซี ที่ไฟเลี้ยง ซี พี ยู ออก แล้วก็กดเปิดแล้วมันก็ไม่ติดสิครับ เพราะว่าไฟเลี้ยง ซี พี ยู ไม่ขึ้นก็ติดดับติดดับนะฮะ แล้วไปบอกกับทางเจ้าของเครื่องว่า คอมเสียนะ เดี๋ยวยกเอาไปซ่อม นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะโดนมาเยอะแล้ว อะไรนะ เขาบอกว่าซ่อมไบออส อะไรนะ ซ่อมไบออส สองพัน กว่าบาท มันไม่มีเสีย ถ้ามันเสียมันก็คือ ยาวอะอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเอาไปซ่อม คราวนี้ลูกค้าเอะใจยกมาเช็ค ปรากฏว่าให้คุณถอดสายนี้ออกมาแล้ว บอกว่าเปิดไม่ติดนะครับ ก็เลยพีคเจ้าของเครื่องยืนเป็นหลักฐานเป็นพยานให้กับผมอยู่ที่ใกล้เครื่องเลย เราเปิดฝาเคสขึ้นมาปึ้ง พี่ดูแล้วกันเกิดอะไรขึ้น ว่าทำไมเขาไม่จ้ำสายตัว ที่เป็นสาย ซี พี ยู นะครับ สายไฟเลี้ยง ซี พี ยู แล้วบอกว่าเปิดไม่ติดแล้วบอกว่าคอมเสียอ่ะแบบนี้ก็มีนะครับอ่าอันนี้เรื่องที่สองนะ เรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สองไอ้เรื่องที่พีคอ่ะที่ผมจะมาเป็นต้นการทำคลิปตัวนี้ก็คือเรื่องที่สาม อ่าเรื่องที่สามจะเป็นอะไรที่ แอบช็อกเราเหมือนกันนะครับ ที่เราเห็นนะช็อกเหมือนกันนะฮะ ก็คือว่าอ่ะเป็นเล่าแล้วกันนะครับว่าลูกค้าเนี่ย อยู่ไกลจากเรามากเลยนะครับ อยู่แถวแถวนู่นแจ้งวัฒนะ เอาเครื่องไปซ่อม เอาโน้ตบุ๊กไปซ่อม ซ่อมโน้ตบุ๊กที่ตรงขาพับมันนะครับ ที่เปิดปิดขาพับนะฮะ มันแตกนะครับ ลูกค้าบอกว่าโดนไปพันสอง แต่ปรากฏว่าเขากลับมาแจ้งว่า ทางแจ้งทางลูกค้าว่ามันเปิดไม่ขึ้นจอนะ สายแพรน่าจะเสียนะครับ จะต้องเปลี่ยนสายแพรแล้วก็ต้องรอสั่งสายแพรจากทางจีนนะครับ จากเว็บออนลงออนไลน์อะไรก็ว่าไป ประมาณสัก สิบสี่วันหรือครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ลูกค้ารีบใช้งาน ลูกค้าโชคดีมาก มาเจอเราใน YouTube เนี่ยครับ เจอเราในช่อง รีบโทรกลับมาเลย รีบโทรมาหาเราเลยนะครับ ว่าเนี่ยช่วยสั่งสายแพรของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ได้ไหมนะครับ นะฮะ เราก็ สายแพรมันไม่ได้เสียง่ายนะ ลูกค้าก็เล่าสาเหตุที่มาที่ไปทั้งหมดให้เราฟังว่า เขาเอาไปซ่อมแบบนี้แบบนี้มาบอกสายแพรอืมสายแพรไม่น่าเสีย เราแย้งทันทีเลยสายแพรไม่เสียครับ แต่เราก็ไม่มีอะไรเทสเพราะว่าสายแพรแต่ละรุ่นของโน้ตบุ๊กเนี่ยมันมีหลากหลายมาก นะครับ คราวนี้ก็เลย นะครับ มีคลิปนะครับที่ผมทำไว้เดี๋ยวผมจะแทรกไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็เลยตัดสินใจว่า จะให้ลูกค้ากลับแล้วเพราะเราไม่ซ่อมแล้วนะ บอกว่ามันเยอะมันบานปลายแล้วมันหลายอย่าง เลยตัดสินใจขออนุญาตลูกค้าเนี่ยเปิดเครื่องนะครับ เพื่อจะดูภายในว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็เปิดนะครับ หลังจากที่เราเทสหน้าจอแล้วหน้าจอเนี่ยมันไม่ขึ้นภาพแล้วนะ มันเสียจริงนะครับ มันไม่ขึ้นภาพ เอ่อ มันเหมือนเสียนั่นแหละ แต่มันอาจจะไม่ได้เสียหรอกนะครับ อ่า เดี๋ยวมันจะมาโป๊ะแตกทีหลังอีกทีนะฮะ เราก็เลยตัดสินใจขออนุญาตลูกค้าว่าขอแกะดูเครื่องภายในก่อนนะครับ ว่ามันอาจจะ มีอะไรนะครับ แจ็คพอตเราก็ได้ ก็เลยทำการแกะดูนะครับ แล้วทุกอย่างก็ เห็นในตามนี้จริงๆครับว่า โอ้โห สิ่งที่เราคิดไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นได้ นะฮะ เปิดขึ้นมา เอ้า ทำไมสายแพรมันเป็นแบบนี้นะครับ มันมีอะไรนะ ไอ้ถุงซอง ซองซิปล็อกของไอ้นะ แปะไว้ <coughs> โอเคนะ กันช็อต แต่ผมแปลกว่ากันช็อตแล้วทำไมนะครับ
เสียบทำไมมันไม่เสียบสาย แล้วมันบอกว่าแล้วบอกว่าสายแพเสีย บ้าบอฟอไป เวลาเวลาผม
ผมเห็นคลิปพี่คลิปไอ้เนี่ยไอ้
เวลาเวลาผม เวลาผมทำคลิปอะนะผมจะโดน
ไอ้แบต ที่มันถอดสายแบตออกใช่ไหม
เออ
แล้วก็บอกว่าแบตเสีย
เออ
เผื่อไม่ใช่ต้องลองดูก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าไม่ใช่พี่มียืนอยู่ตรงนี้ผมจะขำไม่ออกนะว่า พี่ยืนอยู่ตรงนี้เห็นว่าพวกเห็นแล้วแม่งเหมือนในคลิปเลย
เรื่องเดิมเลยนะ เกิดอะไรขึ้นนะ
มันแสบตานะ อ่ะ นะโอเค
เดี๋ยวฟังดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า
โอเคนะต่อสายแล้วเรียบร้อย เรามาดูกัน
ถ้าใช่นี่ให้อะไร
จริงๆแล้วมันมีเรื่องขำๆนะแต่ว่าเออ ผมก็เจอ
เออผมก็ดูคลิปนั้นของพี่แหละแต่ว่าเลยไม่โทรมา
แล้วผมก็ขำมันจะมีเรื่องให้ให้ให้เห็นอยู่อยู่เรื่อยๆว่าทำไม สายเพลงมันต้อง
ไปวางยาให้เขา
ได้ นี่เลยจะเป็น
ให้คุณพ่อปรับใหม่นะลูกหมุนไปหมดแล้วก็เริ่มเสียงก็
นั่นไงแม่โอ้โหสุดยอดโอ้โห
อ๋อก็เมื่อกี้พ่อไม่ได้เปิดดูเหรอ
จะไปพูดมันยังไงดีเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้พ่อไม่ได้เปิดดูเหรอ
เราไม่ได้รื้อเครื่องไงเราเพิ่งมารื้อเครื่อง
อ๋อไม่ได้รื้อเราไม่ได้เปิด
เราตัดสินใจรื้อเครื่องดีเราไม่บอกพี่แกกลับไป เออแต่เราตัดสินใจรื้อเครื่องก่อนเพราะเราต้องการจะรู้ว่าข้างในอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าเปิดออกมาแล้วเราไม่เจอ
จริงๆเป็นยังไง เราอยาก
ทำไมนะครับเนี่ยคือคำถามคุณทำไมคุณไม่เสียบเข้าไปใน jump socket ของ สายแพ <coughs> เข้าไปที่เมนบอร์ด ทำไมคุณไม่เสียบแล้วคุณไปแจ้งลูกค้าว่า สายแพเสีย เออแบบนี้ก็มีอะไรอย่างเงี้ย <coughs> นะครับแบบนี้ก็มีลูกค้ายืนดูกับผมนี่นะครับ ถึงก็อึ้งเลยนะครับ ถึงบางอ้อถึงอึ้งว่า โอ้โห ทำไมวงการ นี้เวลาเราเข้าผิดที่ผิดทางมันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ผมเจอบ่อยมากเลยนะ อ่ะคราวนี้ลูกค้าก็ถึงบางอ้อคราวนี้เราก็เสียบสายจ้ำเข้าไปนะครับให้เรียบร้อยนะครับแต่อย่าลืมนะครับถอดสายจ้ำไอตัวแบตเตอรี่ออกก่อนหรือถอดแบตเตอรี่ออกก่อนสายชาร์จถอดออกให้หมดนะครับป้องกันการช็อตนะครับแล้วก็จ้ำให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็มาดูกัน นะโอ้โห มันเปิดติดครับขึ้นหน้าจอทุกอย่างมัน complete หมดเลยนะครับเข้าบูตเข้าหน้า Windows ได้ นะครับ เราก็ไม่คิดว่าเออมันมีแบบนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับลูกค้าแบบว่าเอ้ยจะเกิดจากความที่เขาไม่เป็นมืออาชีพเขาสมัครเล่น หรือยังไงหรือมีเอ่ออะไรที่ ทำให้ เกิดความ ไม่ตรงไปตรงมากับ ระหว่างคน ซ่อมกับผู้บริกับกับลูกค้าอะไรเงี้ยเกิดอะไรขึ้น ก็โอเคนะครับลูกค้าก็เข้าใจในสิ่งจุดนี้ที่เราได้เทสทั้งหมดให้ดูแล้วก็ มันไม่มีอะไรเสียต่อจากนี้แล้วครับสายแพรก็ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ นะครับหน้าจอก็ไม่เสียครับ โอเคแค่เขาซ่อมขาพับ นะครับอัดด้วยซิลิโคนเกาอะไรอย่างอะไรเข้าไปนะครับ แต่ก็น่าจะน่าจะมีโอกาสแตกเพราะว่าเราไม่มีเวลาพอที่จะเราจะไปแก้งานตรงขาพับให้ลูกค้าเพราะลูกค้าอยู่ไกลนะฮะอยู่ที่แจ้งวัฒนะเราก็เลยเพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดแล้วเราก็เลยต้องแก้ให้ลูกค้าใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ เป็นอันว่าจบงานนะครับ การจบงานทุกอย่างก็ happy ending นะครับลูกค้าก็โอเคด้วยนะครับ happy ด้วยนะฮะ ก็นี่แหละครับสิ่งที่เราได้เจอมาเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่า อาชีพเนี่ยทุกคนเนี่ยมีจรรยาบรรณเนี่ยมันก็เขาเรียกว่ามันกินจนวันตายนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีจรรยาบรรณแล้วเนี่ยคุณกินได้แค่วันนี้แหละวันหน้าเนี่ย มันจะเกิดขึ้นทำให้เราเนี่ย ทำให้เสียหายต่ออาชีพต่อวงการต่อหลายๆเรื่องหลายๆอย่างทำให้ แวดวงของวงการอาชีพช่างพวกนี้เนี่ยมันเกิดความเสื่อมเสียไปด้วยนะครับ อันนี้คือด้วยความห่วงใยแหละผมทำคลิปนี้เพราะว่าผมไม่ต้องการที่จะไป ไปเอ่ยถึงความไปโจมตี ใครนะครับใครทำดีตัวเองทำดีคนอื่นทำไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ แบบยกตนข่มท่านนะครับไป เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะผมต้องการแค่วงการเนี่ยเราอยู่ มันเป็นอาชีพนะครับอาชีพที่เรารัก เราควรจะเอาใจของเราไปใส่ ดูแลบริการให้ลูกค้าเขาเรียกว่า service mind นะครับนะครับ ให้ให้ให้แบบเข้าถึงความเป็นระหว่างลูกค้ากับเรา เขามีความประทับใจอ่ะเขาก็มาหาเราอยู่กับเรานะครับ ทำไมลูกค้าเราอย่างลูกค้าของร้านเพื่อนกันคอมพิวเตอร์อยู่ไกลแค่ไหนนะครับ ก็มานะครับ นะฮะ โอเคนะครับ เรื่องนี้เราเราเอามาเป็นเรื่องของอุทาหรณ์นะครับ ให้คำแนะนำแล้วก็ให้สิ่ง ที่ ที่เราบางครั้งเราคิดไม่ถึงและคาดไม่ถึงนะครับ หลายๆครั้งที่เราเจอมาด้วยความที่เราเป็นช่างเนี่ย นะครับ ด้วยความหวังดีกับลูกค้านะครับ แต่ว่าคลิปนี้อ่ะมันอาจจะไปกระทบต่อจิตใจของ ช่างที่ไม่มีความเป็นช่าง นะครับ ถ้ามาคอมเมนต์ไว้นะครับ โอเคอะไรที่ผมรับฟังได้ผมฟังอะไรที่ผมรับฟังไม่ได้ผมลบทิ้งนะครับ ก็นักเลงพอนะเพราะว่า เราทำเพื่อ สังคมอาชีพที่มันอยู่รอดแล้วก็ให้มันสะอาด ให้มันขาวสะอาดนะ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่ทั้งคนที่เข้ามาใหม่และดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับส่วน ลูกค้านะต้องขอขอบคุณมากเลยหลายๆคนนะครับเดินทางไกลไกลแค่ไหนก็มานะครับรถติดผ่านกรุงเทพหลายข้ามกรุงเทพก็ยังมาหาเรานะครับต้องขอบคุณมากเลยครับเพราะว่าถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทางเราสร้างให้เราทำให้เราได้มีงานทำให้เราได้ มี ผลงานนะครับเพื่อที่จะนำเสนอตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสาระดีๆยังมีอยู่นะครับสุดท้ายนะครับฝากไว้ก่อนนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ต้องการจะโจมตีใครนะครับไม่ต้องการไปเอ่ยถึงว่าช่างไหนไม่ดีเพราะว่าอย่างที่พูดมาทั้งหมดเราไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับนะฮะเราเพียงแต่เป็นเคสตัวอย่างมาให้ดูว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วมันก็มีจริงๆนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ